อาย เมขลามาล่อฉันแก้วตัวให้เลี้ยงเราแล้วจักว่าเสียไปใส่ ศูนย์เด้ไอ้ศูนย์หลายอุกเด้ทั้งเหลือใจ
Action เชลีมา
เอาบ่มีเสียงเพลงคลอเลยบ่
มองพี่ชาลี อ่าตัวเล็กตัวเล็กอีกทีหนึ่งลูก
ตัวหรือล้นตัว หนู รับออเดอร์หน่อย โอ้ย
จับมือแล้วไปดม โอเคครับเดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะ
อะไร
หนูทักไปแล้วนะคะ
ตัวอย่างหนูนี่ชื่ออะไรเลยจ๊ะ
ชื่อเมขลาค่ะ
ว้าวแล้วแฟนหนูมีไหมจ๊ะเนี่ย
หนูโสดค่ะ
ว้าวสดมาป๋าเลย เออคือคือ เออ
จะกินอะไรสั่งได้เลยอ่ะพูดไปเลย
ก็กินกินอะไรแล้วสั่งได้เลยนะวันนี้
พยักหน้าอ่า
ป๋าได้รวยมากแล้วแถวบ้านก็เรียกป๋ามหาเศรษฐีทั้งนั้นแหละ
โอเคแล้วก็มองนม
เออมาห้องน้ำ เออ
โกยนมขึ้น ทำตัวเซ็กซี่ใส่ยั่วยั่วเขา เสร็จแน่คืนนี้ หลังป่าเฟือง โอเคมายู
แม่
โอเคโอเค
ทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ
ทำทำไมจะไม่ได้จ้ะจ้า
ปากเขิน
งั้นหนูขอเบอร์แลกไลน์หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ทำไมจะไม่ได้เลยจ๊ะ จะขอถึงหัวใจ ป่าก็ยินดีจะมอบให้นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ อันนี้หนูทักไปแล้วนะคะ
สวยอย่างหนูเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเมขลาค่ะ
บ้าแล้วเมขลาชื่อเพราะมากเลย หนูหนู
โอเคโอเคเพิ่มเพิ่มเรียกเด็กเสิร์ฟมาเอา
คุณบังเอ้ยรับออเดอร์
แล้วก็บอกกับเขากินไม่อั้น
โอ้ ย
โอเคคัดมา